วิธีการสร้างค่าใช้จ่ายให้กิจการที่ผู้ประกอบการไม่ควรพลาด ประโยชน์ที่เจ้าของกิจการจะได้รับจากโครงการนี้ เป็นการสร้างรายจ่ายที่ถูกต้องตามกฎหมาย ตามหลักบัญชี และหลักภาษีอากร ขจัดปัญหาเงินกู้ยืมกรรมการ สร้างสวัสดิการและคุ้มครองบุคคลสำคัญ เป็นแหล่งเงินสดสำรองของกิจการ เสริมสร้างความมั่นคงให้กับธุรกิจ ตัวอย่างการคำนวณภาษี เป็นการคำนวณเบื้องต้นเฉพาะฝั่งนิติบุคคล ตัวอย่างนี้นะครับ ก่อนการวางแผนกิจการมีกำไร 10 ล้านบาท ตัวอย่างนะครับ ก็จะเสียภาษีนิติบุคคล 20% ก็คือ 2 ล้าน จากนั้นจ่ายเงินปันผลก็จะเสียอีก 10% นะครับ ก็เป็นเงิน 800,000 บาท รวมทั้งหมดก็จะเสียภาษี 2,800,000 บาทนะครับ ทีนี้พอวางแผนค่าใช้จ่ายนะครับ 2 ล้านบาท ภาษีนิติบุคคลก็จะเหลือ 1,600,000 บาท แล้วก็จ่ายปันผลหักภาษีหน้าที่จ่าย 10% นะครับ 640,000 บาทนะครับ เบ็ดเสร็จแล้วนะครับ โครงการนี้ในเบื้องต้นนะครับ ก็จะประหยัดภาษีจาก 2.8 ล้านเหลือ 2,240,000 บาท ส่วนต่างก็คือ 560,000 บาทต่อปีนั่นเองนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่คุณธีร์ วิศวกรการเงิน ที่ปรึกษาวางแผน Tax Keyman โทร 0864626595 สวัสดีครับ